Hảo hăn mẳn ꞌnhứn สบายดี ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng mết ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn. ꞌPi ꞌnọng ới đảy khay ꞌnị, kin khảu ꞌcọ báu ꞌmí hăng kin ꞌnị đảy, sướng tứk. Chắc ꞌí ꞌhệt hăng kin ꞌnớ đảy ꞌmen, khay ꞌmen ꞌmí ꞌmặc củ, sau ꞌmá hảư ꞌcọ ꞌmá hảư hưng ꞌnớ đảy ꞌmặc củ. ꞌMen 20 ꞌnọi đỏ khay ꞌva ꞌí ꞌphắn ꞌmặc củ sa ꞌhệt chiếu kin ꞌhịn. ꞌPhắn ꞌmặc củ sa tăm chiếu kin ꞌhịn. ꞌKhới kin ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng nả ꞌmặc củ ăn khay ꞌmen ꞌháu ꞌphắn au dú quảng ꞌmắn ꞌnị ꞌnị. ꞌPi ꞌnọng ới đảy khay ꞌphắn ꞌmặc củ khăn nả. Đảy ók ta ꞌnưng ꞌnọi ꞌnị. <laughs> ꞌCọ ꞌnị kin ꞌmen ꞌngai, dản ꞌphắn ꞌmứ ꞌnị. Ta ꞌnị báu pên săng ꞌpi ꞌnọng ới. Ꞌcọ ꞌnị kin ꞌcọ ꞌmen ꞌngai ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌNưng ta song ta thôi. Săng sướng nả. Đây, ꞌpi ꞌnọng ới, song ta. ꞌNị ꞌmắn ꞌmí sí ta đê. ꞌNưng ta, ꞌmí hả ta, té ꞌva ꞌmí ăn ꞌnặn ꞌmí té sí ta, ꞌnưng ta, song ta, sam ta, sí ta, ta ꞌthí hả báu ꞌmí. Sướng tứk ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌcọ ꞌnị đảy kin hăng ꞌcọ báu ꞌmen ꞌngai ꞌnị. ꞌNưng ta ꞌnị ta páu ꞌla ꞌla thôi. Phá khướng ꞌpi ꞌnọng. Ăn ꞌnị ꞌmí ta điêu thôi. Ăn ꞌnị ꞌlẹo ꞌnọ, ꞌnưng song sam kén, hả hốc kén. Dản ꞌphắn ꞌmứ é, báu đảy ꞌphắn hưng ꞌnọ. Ta ꞌnị ꞌmá ống. ꞌMắn ꞌmí hả ta. Sung sút ꞌnị hả ta, bang ăn ꞌcọ ꞌmí hốc ta ꞌnọ, té ꞌva ꞌnọi ꞌnặc ꞌnọi nả ꞌmí hốc ta ꞌnọ. <coughs> ꞌLẹo ꞌcọ ꞌnọi ꞌnặc ꞌnọi nả ꞌlẹo ꞌí ꞌnọ ꞌmá ꞌchu ta đé, đé ꞌnị ꞌnị ꞌtứng hả ta ꞌnị té ta điêu thôi. ꞌNị ăn ꞌmí ta ꞌnọi ꞌnưng ꞌcọ ꞌmá ꞌmá. ꞌNị ꞌmí hả ta ꞌcọ ꞌnọ sam, ꞌmá sam ta. ꞌPi ꞌnọng ới, khả ꞌnị ố ꞌcọ ꞌphắn ꞌlẹo đảy, sướng ꞌmá sướng nả, ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmen ꞌngai, ꞌchọ chếp ꞌmứ mết. Dản mít ꞌphắn ꞌmứ é đé. ꞌMí ăn ꞌcọ ꞌmá, ꞌmí ăn ꞌcọ báu ꞌmá. ꞌCọ ꞌnị đảy kin ꞌcọ ꞌmen ꞌngai. Sướng tứk ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌKhới kin dú ꞌquá. ꞌKhới kin ꞌnớ ꞌnọ, phả ꞌcọ ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌnị, ꞌmặc củ ꞌnị. Khả ꞌnị ꞌcọ kiêm té ꞌphái ꞌmạy lem lem sa chỉm au ăn ꞌmặc củ dú quảng ăn ók ꞌmá. ꞌCọ chắng ꞌí kin ꞌpi ꞌnọng ới. Sướng tứk, ꞌcọ ꞌnị đảy kin ꞌcọ ꞌmen ꞌngai. Căm lăng chỉm au ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌNị, pên ta, pên ta ꞌnị.
กว่าได้กินก็แม่นง่ายพี่น้อง มีหลายขั้นตอนตึก พี่น้อง อันไหนข้างในมะกูอันไหนโอ้ก็จิ้มแล้วเด้ ได้ซ้ำนี่แล้ว แค่ไหนฝาเลียวกินมันแห้งแล้ว เสียงตึก หน่อยหนึ่งก็เอาเกลือโห้ยๆ ใส่แล้วก็ตำ นี่ เป็นตาเจ็บตึงมาแลง บ่ได้กินเหิงแล้วอันนี้ก็นี่ พี่น้อง อันไหนข้างในมันไอโออัน อีจีอันมาเต่ากิ้งเอเด้ อีจีมาเต่ากิ้งใส่แล้วก็อัน อีกินมาเต่ากิ้งเอ แล้วก็อีกินมะกูนำกันเด้ จีไฟมันจังออกง่ายหิน ซะว่าน่ะ ใครจีปอมันง่ายเอาหน่อยหนึ่งก็อีจังฝาเอาแล้ว ฝามาเต่ากิ้งตึงพี่น้อง หนึ่งสองสามหน่วยซ้ำมันซะ นี่ก้อยปัวก้อยนั่นอ้อเถอะ ต้องเฮ็ดแห้งก่อน มันแตะอีไปเจ็บมันหรอก มีสองกีบ <coughs> เฮาจีไฟใส่มันเอาง่าย เอาง่ายได้พี่น้อง ก็คือฟันตัวลิบ เพราะฟันตัวลิบนี่มันใหญ่ นี่ อันนี้กีบใหญ่กีบหลวง มีสองอันนะ บ่มีอะ มีสองอันเนาะ เฮ้ย เอายาอาจารย์กันนี่ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย ก็แล้วเหรอ ตอนนี้ก็ปิ้งกำลังหมานพี่น้องเอ้ยเด้ กำลังปิ้งกำลังหมาน อันมะเต่ากิ้งนี่ ตัวเดียวอันจืนให้เนื้อ อันมีน้ำมันเอกะ แค่มันนี้ปิ้งเอาจืนเอา ปิ้งเอาหมานเอา นี่ก็สุกแล้ว ปิ้งหมานสุกแล้วเด้ สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เหลืองเกือบมาแล้ว มันซาๆ ตึก ครับ ครับ พี่น้องเอ้ย ในขณะก็สำเร็จมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มะเต่ากิ้งก็ปิ้งจีแล้ว อันนี้ก็ไอ้โอ้ก็เอาเกลือกว่าใส่แล้ว มะกูน่ะนี่ กินกับข้าวเจ้า บ่มีข้าวเหนียวก็เลยกินกับข้าวเจ้า หัดเจ็บไปก้อนหนึ่งแล้ว มาเนอะ กินข้าวนำไอ้โอ้น่ะ กินข้าวกับมะกูกับมะเต่ากิ้ง นี่ มาเนอะพี่น้องเนอะ กินข้าวนำไอ้โอ้น่ะเด้ กินข้าวกับมะเต่ากิ้ง กับมะกู กินผู้เดียวมื้อนี้นะ หอมมะกู หอมมะกูนะ มะเต่ากิ้งกับมะกูก็แซ่บคือกันนะ แต่ว่ารสชาติมันจะต่าง มันไป ต่างหายไปนะพี่น้องอะ นักเฮียนไปบ้านแม่เสร็จแล้ว อยู่บ้านนี่ก็ไปไฮ่ไปสวน ปิ้งแฮงแซ่บพี่น้อง กินคาบเดียว กินจานนี้กลมไม่มือแล้ว นี่ อันนี้มันมะตอกกิ้ง อันนี้มันมะกู บายข้าวเหนียวก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าก็แซ่บ แซ่บจึก มันแซ่บคือกันหมด แต่ว่ารสชาติมันต่าง มันมาเป็น ปิ้งตาเกลือแฮงแซ่บพี่น้อง เฮาจืนมัน มันไก่ เอากายตั้งไปมาแล้ว โอ้ มาเอาเฮ็ดหังกันเนาะ ตำใส่จุบผักก็แซ่บ บ่ได้กินรสชาติมะกรูดคือนี่เหิงเองเนาะพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าบ่แดดปานใด เป็นเนื้อบดๆ คืออีฝนน่ะ มันนี่ตึกมะกรูดเนาะ ยามยังน้อยไปโฮงเฮียนบ่มีหยังกิน ไอ้เอ็มตื่นมาแม่นไปหาฟันมะกรูดใส่เนาะ งำฮอดไอ้แม่ ฟันมะกรูดใส่แล้วก็หมายเข้าไปโฮงเฮียน ถ้าเจ้าบ่มีหยังกินก็บ่มีแต่ๆ แล้วพี่น้อง มันจะมีบ่อนซื้อบ่อนหาของมัน มีอันใดก็กินอันนั้น งำฮอดแล้วเนาะ ไปก่อน Ăm ꞌhọt ꞌmẹ ꞌphắn ꞌmặc củ, tăm ꞌmặc củ ꞌvạy thả. ꞌLụk ꞌlụk lai ꞌcốn sa ꞌlẹo ꞌvén căn pay phủ ꞌlạ păn song păn. Hák ꞌquám ꞌhụ ꞌsứ ꞌcọ ꞌnị ꞌmắn ngắm pay ꞌchớ ꞌnăng ꞌnọi ꞌnưng. Ngắm pay mết ꞌchu dáng. ꞌMắn khảu ꞌhọn bái ꞌmá củ chép ꞌlẹo ꞌnăng ꞌnọi. ꞌChớ tứn ꞌchạu chắng chép khảu bái ꞌmá củ. ꞌMá sọc ꞌchưng ăn ꞌnị ꞌcọ ꞌmắn. ꞌNhám ꞌnị sa pay hả nó ꞌnọ, ꞌpo ꞌme pay hả nó ꞌlẹo au ꞌmá tỏn ꞌquám ꞌnị chả. Au hẳn ꞌmá ꞌnhớ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌva ꞌkhạy ꞌnị ꞌcọ ꞌnặn hả căn ꞌnớ, ꞌpéng ꞌnụ căn ꞌnớ. Chản bác ꞌnhớ ꞌnhám ꞌmá sịt. Cốm ꞌmến ꞌmự ꞌlẹo. <laughs> Ngắm hòn ꞌnớ.